สวัสดีครับผมช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาไหว้พระขอพรมาชมความงดงามของวัดภูกิ่งฟ้า อยู่ที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ และนี่นะครับบริเวณด้านหน้าที่เราขับรถเข้ามานะครับ ที่นี่นะครับจะเป็นแค่สำนักสงฆ์นะครับ ทุกคน และนี่นะครับเราจะมาไหว้พระขอพร ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ที่ มีพระปฏิมาที่งดงามและสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามมากๆอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับจะมี ตรงนี้นะครับก็เป็นย่าโมนะครับ รูปปั้นของย่าโมนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พามาบริเวณด้านหน้าของ เจดีย์ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ให้คุ้มครอง เราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจะเที่ยวหรือจะเป็น พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปวิดีโออันนี้นะครับผม ก็ขอพรให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากจากโควิดนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวทิวทัศน์ของวัดภูกิ่งฟ้ากันนะครับ ว่าจะงดงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาบริเวณโดยรอบนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าวัดภูกิ่งฟ้านะครับ อยู่สูงมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามองลงไปนะครับ จะเห็นว่าบริเวณด้านล่างก็คือ ลึกมากๆเลยนะครับ ก็เป็นบนภูเขาเลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศก็เย็นแล้วก็ เงียบสงบมากๆเลยนะครับ งดงามมากๆเลย ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณโดยรอบกันนะครับ ว่าจะสวยและก็งดงามขนาดไหนนะครับ ดูสิครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดีกว่า ไปชมความงดงามกันนะครับผม ชมบริเวณโดยรอบนะครับ ว่าจะ สุดยอดขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับขององค์พระศิวลีนะครับผม นี่ เห็นไหมครับผม วิวแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆ เหมาะกับการมาพักผ่อน มาเที่ยว มาถ่ายรูป มาเช็คอินกันนะครับผม นี่นะครับ ก็มานะครับ ก็เน้นความสงบเรียบง่ายนะครับผม ไม่ทิ้งขยะให้วัดนะครับ แล้วก็ ไม่ส่งเสียงดังนะครับ นี่นะครับ วิวสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดินไปชม วิวอีกทางหนึ่งนะครับผม มันจะอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ แล้ววิวตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นศาลาที่ไว้นั่งพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหย่อนกายนะครับ เวลาเราเดินชมนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็คนจะเที่ยวนะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับ ก็เลยเดินเร็วไม่ได้นะครับผม นี่นะครับวิวทิวทัศน์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามานั่ง ชมบรรยากาศ มานั่งดื่มกาแฟ มานั่งดื่มน้ำนะครับ นี่นะครับ ทุกคนครับ ผมก็จะบอกทุกคนว่าตรงนี้นะครับ ก็คือทุกคนจะต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะครับ ที่ประตูเปิดเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าคนจะเที่ยวนะครับ พิงนะครับผม แล้วก็พิงไว้นะครับ แล้วก็เกือบตกนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้อ่าอันนี้คือคนจะเที่ยวเตือนทุกคนไว้นะครับผม และต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมสกายวอล์กตรงนั้นกันนะครับ ว่าจะมีความงดงามขนาดไหน เดี๋ยวตามคนจะเที่ยวไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ที่นี่จะมีสกายวอล์กที่เป็นสกายวอล์กเป็นไม้นะครับ รับรองว่าสวยงามมากๆ เนี่ยนะครับ บริเวณข้างๆตรงนี้ก็สามารถลงไปที่ใต้ตีนเขาได้นะครับ แต่ว่า เนื่องด้วยเราจะไม่ไปนะครับ เราจะไปชมสกายวอล์กกัน ไปชมความงดงามของบริเวณโดยรวมของวัดภูกิ่งฟ้ากันนะครับ และนี่นะครับก็จะมีที่ให้เราไหว้พระ นะครับ ขอพร และตรงนี้นะครับเราก็จะมาถึงตรง ที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์ก ตรงนี้เป็นสกายวอล์กไม้นะครับ นี่นะครับวิวทิวทัศน์ บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น บ้านของคนนะครับ แม่น้ำที่เราเห็นนั่นก็คือแม่น้ำลำแซะนะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ วิวจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคนจะเที่ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินไปชมสกายวอล์กนะครับ อยากจะบอกว่าถึงจะเป็นไม้แบบนี้แต่ก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับผม แล้วเขาก็มีป้ายเตือนด้วยนะครับว่าระวังอันตราย ถ้าใครที่พาลูกพาหลานหรือพาเด็กๆมานะครับ ก็จูงมือเด็กๆด้วยนะครับ พาดูแลเด็กๆอย่างดีเลยนะครับผม เพราะว่าอันตรายมากๆนะครับสำหรับเด็กที่เขายังไม่รู้ภาษาอะไรมากมายนะครับ และนี่นะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ ไปดูกันว่าจะมีความงดงามและสวยงามขนาดไหน เสียวมากๆเลยนะครับผมต้องคอยย่องไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่สามารถไปเร็วได้นะครับ เพราะกลัวมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ บริเวณตรงนี้คือสวยงามมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินนะครับ ก็มีบอกนะครับว่า ภูกิ่งฟ้านะครับ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ นี่นะครับบริเวณโดยรอบสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ